ข่าวต่อมาจะพูดถึงเรื่องของการรีเมคภาพยนตร์ที่ดังมากๆที่เกาหลีนะคะแต่ว่าจะทำในเวอร์ชันจีนนั่นเองมีสองเรื่องด้วยกันมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปติดตามได้ค่ะ
오랜만이네.
Architecture หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนังแนวโรแมนติกดราม่าที่นำแสดงโดยออมแทวุง ซูจี อีจีฮุน และฮันกายอิน และหนังโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง Cyrano Dating Agency ที่นำแสดงโดยออมแทวุง อีมินจอง และพักชินเฮกำลังจะถูกนำไปรีเมคสร้างใหม่ในเวอร์ชันภาพยนตร์จีนค่ะเนื่องจากว่าหนังทั้งสองเรื่องประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากทั้งในประเทศเกาหลีใต้และในประเทศจีนนั่นเอง มยองฟิล์มบริษัทโปรดักชันนะคะซึ่งดูแลเรื่องงานด้านการถ่ายทำของหนังทั้งสองเรื่องก็เผยว่าภาพยนตร์รีเมคทั้งของ Architecture หนึ่งศูนย์หนึ่ง และ Cyrano Dating Agency กำลังอยู่ในระหว่างการเตรียมงานสร้างค่ะโดยทางมยองฟิล์มได้จับมือกับบริษัทโปรดักชันชื่อดังในวงการภาพยนตร์จีนเพื่อที่จะทำให้หนังรีเมคทั้งสองเรื่องออกมาดีที่สุดส่วนบทภาพยนตร์ก็มีการเขียนออกมาใหม่เพื่อดัดแปลงเรื่องราวให้มีความเหมาะสมกับกลุ่มผู้ชมชาวจีนมากที่สุดค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะหนังจีนเรื่อง Miss Granny ที่รีเมคมาจากหนังเกาหลีก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากที่จีนเช่นเดียวกันค่ะ
나 집 지어준다고. 기억 안 나?
เชื่อว่าสองเรื่องนี้ก็คงได้รับความนิยมไม่แพ้กันแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยศิลปินเกาหลีภาพยนตร์ซีรีส์อะไรต่างๆเนี่ยโหฮอตมากเลยที่นู่น
ค่ะ ใช่แล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพักกันสักครู่หนึ่งค่ะกับ Inside Round Up รออยู่แล้วค่ะ
อืม ค่ะ